ตอนนี้เราอยู่ไหนครับ ฟังเสียงฟังเสียง
โปรดทราบเครื่องบินของสายการบิน
ตอนนี้เราอยู่สนามบินดอนเมือง
นกแอร์เที่ยวบินที่
เรากำลังจะไปน่าน
D D ห้า สอง สอง ซึ่งจะเดินทางไปภูเก็ต ขอเชิญออกหมายเลข
บรรยากาศภายในเกตครับ
สี่สิบสาม ขอบคุณค่ะ Attention please. Nok Air Flight D D five two.
นั่งรอเก้าโมงสี่สิบห้าขึ้นเครื่อง ครั้งที่เท่าไหร่แล้วเนี่ยจำไม่ได้แล้ว เครื่องบินกำลังจะออกแล้วครับ
ท่านผู้โดยสารครับ เพื่อความปลอดภัย อีกสักครู่พนักงานต้อนรับจะสาธิตวิธีการใช้อุปกรณ์ต่างๆ ในกรณีที่มีเหตุฉุกเฉิน ขอความกรุณาท่านผู้โดยสารให้ความสนใจ
เครื่องออกแล้ว
ขณะที่สาธิตด้วยครับ และอุปกรณ์ต่างๆ รวมถึงเสื้อชูชีพ มีไว้ใช้ในเวลาฉุกเฉินเท่านั้น การนำลงจากเครื่องโดยไม่ได้รับอนุญาต เป็นการทำผิดกฎหมาย ขอบคุณครับ
Ladies and gentlemen, your safety is our first priority. Tighten the strap.
วิธีปลดเข็มขัดให้ยกหัวด้านบนขึ้นและแยกปลายทั้งสองด้านออกจากกัน
To release, lift the metal flap.
เสื้อชูชีพเก็บอยู่ในกระเป๋าใต้ที่นั่งของท่าน กรุณาเปิดใช้ในกรณีฉุกเฉินเท่านั้น สวมเสื้อลงทางศีรษะ ติดสายรัดให้แน่น ดึงให้กระชับและผูกไว้ด้านหลัง
Your life vest is placed under the seat. Put the vest on over your head and tighten the strap around your waist.
ดึงแถบสีแดงเพื่อให้เสื้อชูชีพพองลมที่ทางออก ก่อนออกจากเครื่องบินเท่านั้น อย่าดึงแถบขณะอยู่ในเครื่อง
To inflate the vest,
พื้นไปยังทางออกที่ใกล้ที่สุด กรณีต้องอพยพออกจากเครื่องบิน หากมีควันให้หมอบตัวลง
Please take a few moments to locate your nearest emergency exit. To evacuate the aircraft, leave your personal belongings.
ปีกพอดี
Floor level lighting will guide you.
แปดสอง ซึ่งจะเดินทางไปท่าอากาศยานน่านนครค่ะ เราจะใช้เวลาบินหนึ่งชั่วโมง สายการบินนกแอร์ขอแนะนำผู้ให้บริการท่านบนเที่ยวบินนี้ กัปตันทันทีเป็นนักบินผู้ควบคุมอากาศยาน นักบินจักรพงศ์เป็นนักบินผู้ช่วยค่ะ และนกแอร์ที่ให้บริการท่านในเที่ยวบินนี้ คือนกพลู นกมุ้ย นกไอซ์ และดิฉันนกซุป พวกเราพร้อมให้บริการท่านตลอดเที่ยวบินค่ะ Ladies and gentlemen, welcome aboard Nok Air Flight.
ถึงแล้วน่าน นครน่าน
ไป ต่างหูเหรอหรือว่างาน ยังไม่ได้ยังไม่ได้ส่งให้ใส่แต่คุยกันว่า ต้องทำอันนี้ตามลำดับลำดับ
ตอนนี้ก็มาถึงถนนหมายเลขสามนะครับ จุดเช็คอินยอดฮิต สวยงาม
จริงแดดจ้า
อันนี้ที่กลับรถ เราจะไป